สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เดือนอ่ายังไงก็ช่วงนี้นะคะ
สวัสดีค่ะหนูนุ้ย
รักษาสุขภาพด้วยเนาะเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็หนาวหนาวเป็นบางวันเนาะและเดี๋ยวก็ร้อนนะคะต้องบอกว่าขออนุญาตรักษาสุขภาพกันนิดนึงนะคะ
จ้า จ้า อ่าฮะ จ้า
ทีมงานกฤษฎาทุกคนเป็นห่วงนะจ๊ะ
อ่าฮะจ้าเข้าไว้
พี่เดือนค่ะ วันนี้ขออนุญาตเลเลย
พิเศษเลย
ตัดราคาขายเลยเอาไปเลย
จ้า
หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
จากราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน
ใช่
บาทนะคะวันนี้ราคาพิเศษเลยลดไปเลยตัดไปเลย
อ่า
สองหมื่น นะคะเหลือแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าท่านใดที่มองหารถแบบสบายๆราคาสบายกระเป๋าเนาะผ่อนก็เบาๆนะคะซื้อสดได้ก็รับรถเลยนะคะตรงนี้นะบอกไว้ก่อนเลยนะใครช้าอดนะคะวันนี้นะบอกได้เลยว่าช้าอดแน่นอนใครที่มองหาอยู่นะรีบๆนิดนึงนะคะอ่ะน้องนุ้ยวันนี้ที่เรามานำเสนอก็คือ
อ่า ใช่ เนาะ รีบๆเลย เนาะ เริ่มต้นคันนี้กันก่อนเลยค่ะสำหรับ Mitsu Strada นะที่ใครๆก็รู้จักกันเลยเนาะต้องบอกว่ามิตซูเนี่ยแข็งแรงทนทานอยู่แล้วลูกค้าขาไม่ต้องห่วงเลยและตัวนี้นะคะสิ่งพิเศษของเขาคือมันเป็น
จ้า ค่ะ
two-tone
สีทูโทนค่ะ
อ่าเป็นสี two-tone นะคะลูกค้าต้องบอกว่าวันนี้ใครที่กำลังหารถในราคาแสนห้าหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทไม่เกินแสนห้า
แสนกลางๆนะไม่เกินค่ะ
ลูกค้าขาเข้ามาเลยวันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ
จ้ะ
ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ Mitsu Strada เครื่องสองจุดแปด
ใช่ค่ะ อ่าฮะ
แล้วต้องบอกว่าคันนี้ปีศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าปีสองพันห้านะลูกค้ามองจากกล้องอาจจะมองที่สีอะไรนะก้ำกึ่งก้ำกึ่งตัวนี้เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินกับเทานะคะข้างล่างเป็นเทานะสีทูโทนนะคะเป็นรถสีน้ำเงิน
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ อ่า เป็นสี two-tone มาดูกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับด้านหน้าของเขาเนี่ยลูกค้าดูเลยนะให้ดูสภาพรถนะปี
จ้ะ
สองพันห้า
จ้ะ
ลูกค้าปี สองพันห้า เครื่อง สองจุดแปด ตัวนี้เครื่องแรงมากนะเพราะว่าเครื่องจะเทียบเท่า สามพัน อยู่แล้วนะพี่เดือน
ถูกต้อง
ไฟเขาเดิมๆเลยลูกค้าขาต้องบอกว่าเดิมทุกอย่างเห็นไหมไฟตามสภาพและเดิมๆไม่มีแตกไม่มีหักนะคะไฟตัดหมอกทุกอย่างคือ
ใช่ค่ะ ครบหมดอ่าฮะ
คือตามสภาพครบหมดนะเพราะว่าอันนี้เราขออนุญาตขายราคาเลแล้วราคาเทแล้วจริงๆแต่ว่าเราก็มีรับประกันให้อยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
เนาะพี่เดือนไม่ใช่ว่ารถแบบ
เรามีดูแลหลังการขายให้อยู่แล้วสำหรับลูกค้ากฤษฎาทุกท่านนะ
เออ ใช่มาดูกันต่อเลยค่ะสำหรับด้านข้างนะคะแม็กเขาพี่เดือนขาตัวนี้
จ้า
ใส่แม็กเรียบร้อยนะคะล้อยางก็ใช้งานได้ปกตินะคะอ่ะไฟเลี้ยว จะอยู่ด้านแก้มซ้ายนะคะลูกค้าเพราะว่าจะไม่ได้อยู่ทางกระจกนะกระจกตัวนี้ก็จะมากับตรงโครเมียมแบบนี้เลยจัดไฟแนนซ์ได้นะคะลูกค้าแต่อันนี้เราแบบเอาแบบไม่มโนกันเลยนะพี่เดือน
จ้า อ่า
นะคะตัวนี้จะจัดได้แค่ประมาณแสนสองหรือแสนหนึ่งประมาณนี้นะคะ
แสนสองใช่ค่ะ เบ็ดเสร็จรวมหมดรถก็สี่ห้าหมื่น
ประมาณสี่หมื่นสี่ถึง
รวมประกันรวมให้ทุกอย่างเลยนะ
ทุกอย่างประมาณสี่ถึงห้าหมื่นบาทต้องบอกเลยว่าคุ้ม
นะ อ่าฮะ
มาดูด้านท้ายกันเห็นไหมไฟ ไฟท้ายเขาก็เป็นไฟเดิมลูกค้าเนี่ยไฟเดิมหมดเลยไฟเดิมไฟท้ายไฟเบรกดวงที่สามเป็นไฟเดิมทั้งหมดลูกค้าค่ะให้ดูข้างหลังแล้วนะพี่เดือนอ่ะเนี่ยดูนะตัวล็อกตัวอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าขาเดิมๆทุกอย่างยังใช้งานได้ตามปกติ
จ้ะอ่ะเดี๋ยวดูดู รถสมค่อนข้างจะสมบูรณ์นะค่อนข้างจะแบบว่า
ใช่ดู liner
พร้อมใช้งานเลยนะแม็กก็เดิม
ต้องบอกว่า liner เดิมนะเป็นฮีโร่นะพี่เดือน
เดิมใช่ค่ะ
เออ
พร้อมใช้งานทุกคันอยู่แล้วนะคะตัวนี้
ถูกต้องค่ะเนาะอาชีพไหนเราก็รับนะต้องบอกว่าถ้าจัดไฟแนนซ์นะคะขออนุญาตใช้เงินอยู่ประมาณ
ค่ะ
สี่ถึงห้าหมื่น บาทเนาะแต่ว่าจะผ่อนอยู่แค่ประมาณ สองพัน กว่าบาทไม่เกิน สามพัน ประมาณนี้นะ
จ้ะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตพามาดูด้านในกันหน่อยด้วยกันเนาะ อ่ามาค่ะอืม
นะนั่งสบายเลยนะคะตัวนี้
ใช่นุ้ยก็ตอนแรกไม่คิดนะว่าแบบปีศูนย์ห้าด้วยสภาพจะเป็นแบบขนาดนี้นะสภาพดีมากๆลูกค้าขาดูเลยนะปุ่มทุกอย่างยังใช้ได้แอร์นะคะหรือว่าโหมดต่างๆยังใช้ได้ทุกอย่างจริงๆลูกค้านะวิทยุมีนะคะทุกอย่างใช้ได้ครบครบเลยอ่ะเดี๋ยวดูแคปนิดนึงขออนุญาตเปิดให้นิดนึงนะจ๊ะมา
จ้ะ
นี่ค่ะลูกค้านะคะอ่ะตรงนี้ด้านหลังเป็นแคปนะแคปก็นั่งได้ตามปกติเลยลูกค้า คือต้องบอกว่าคันนี้อยากให้ลูกค้าได้มาลองขับมาลองใช้แล้วต้องบอกว่าอะไรนะช่วงล่างของมิตซูใช่ไหมพี่เดือน
จ้ะ จ้ะ
เขาเน้นเรื่องช่วงช่วงล่างดีอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
เนาะช่วงล่างเขาก็ดีอยู่แล้วนะคะ คือแบบ พร้อมใช้งานอะ
ค่ะ
เออ
ข้อดีของมิตซูอย่างหนึ่งคือออกตัวดีมากนะชอบมากๆเลยนะเวลาขับออกตัวเนี่ยออกตัวแบบได้ดีมากๆเลยนะจังหวะที่ออกตัวนะคะตัวนี้นะโอเค
เนาะ Mitsubishi Strada เครื่อง สองจุดแปด นะ
ค่ะ
ราคาพิเศษ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน
จ้ะ
บาทจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้
ฝากเบอร์โทรไว้กับแอดมินเรานะเดี๋ยวพี่เดือนพี่นุ้ยจะโทรหานะคะ
นะฝากเบอร์ติดต่ออีกรอบค่ะ
นะคะอ่ะ
ศูนย์แปดสาม
จ้ะ
สองสองสอง สองสองศูนย์สาม
จ้ะ
ศูนย์แปดสาม สองสองสอง สองสองศูนย์สาม จดไม่ทันดูที่ปักหมุดด้านล่างนะจ๊ะ
จ้ะ จ้ะตามที่เราปักหมุดเลยนะคะตัวนี้นะ
ใช่ค่ะเนาะยังไงมีแอดมินคอยให้บริการอยู่หรือสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนในราคา
จ้ะ
หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาททั้งซื้อสดและจัดไฟแนนซ์ขอบพระคุณที่ติดตามทุกท่านสวัสดีค่ะ
จ้ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ